สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ เอาดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆมาฝากค่ะ ทองอุไรมาทีไรก็สวยเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศไม่ต้องปรุงแต่งอะไร ธรรมชาติสร้างสรรค์ มีผึ้ง ผึ้งน้อย มาเอาเกสร มีผึ้งมาเอาน้ำหวานดอกไม้ไป ผสมพันธุ์ไปกินเนาะหรือเปล่าไม่รู้ ตามความเข้าใจของแอดเด้อ ไปเดินเดินเดิน บ่มีหยังค่ะ เอาบรรยากาศดอกไม้งามๆทองอุไรสวยๆดอกทองอุไรสวยๆมาฝากค่ะ อยู่กับธรรมชาติแล้วสดชื่นเนาะ ก็เลย ถ้าท่านไหนชอบธรรมชาติชอบแบบนี้ก็ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปให้ ปลูกเป็นแถวเป็นแนว ยาวเลยค่ะ สวยงาม ก็เลยเรื่องอลามเป็นรั้ว อ่าเป็นเป็นแนวกั้นเป็นรั้วได้ สวยงามมาก วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยได้ถ่ายทำ เต่าน้อย แมงเต่ามันบอกค่ะ แมง เนี่ยค่ะ ก็เป็นชีวิตนึงเนาะ ที่เห็นแล้วเราก็เออ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ ตอนนี้ เมื่อวานฝนตกค่ะ ฝนตกหนักมาก วันนี้ก็ไม่มีฝน แต่ว่าดูอากาศแล้วก็ครึ้มๆ น่าจะตกแหละช่วงบ่าย ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมติดตามขอบคุณมากมายค่ะ แอดก็ จะกลับไปหาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากมายค่ะ นำบรรยากาศ สวยๆมาฝากค่ะ ส่วนคลิปคลิปนี้ ก็ขอลากันเพียงเท่านี้เนาะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บายบาย โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ